สาธารณรัฐ Italy มีประชากรราว หกสิบ ล้านคน มีเมืองหลวงคือกรุงโรม มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวที่สูงราว หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทต่อปี กลยุทธ์ในการเข้าตลาด Italy ได้แก่ เว็บไซต์ อเมซอน ดอท ไอ ที ซาลันโด ดอท ไอ ที อีเบย์ ดอท ไอ ที ออทริกซ์ พรีวาเลีย ดอท คอม สามารถปรึกษาหรือนำเข้าผ่านผู้เชี่ยวชาญในตลาด เช่น หอการค้าไทยอิตาเลียนได้ วิธีการรับสินค้าเข้าสู่ตลาด Italy เบื้องต้นมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบว่าสินค้าที่จะนำเข้าเป็นสินค้าควบคุม หรือต้องห้ามตามข้อตกลงวัสเซนาหรือไม่ สอง ตรวจสอบเลขทะเบียนผู้ประกอบการในสหภาพยุโรป หรือ อี โอ อาร์ ไอ ของผู้นำเข้า สาม ตรวจสอบเอกสารทางศุลกากร สี่ สินค้าทั้งหมดที่นำเข้ามาในสาธารณรัฐ Italy จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขการนำเข้าของรัฐบาล Italy สำหรับอุตสาหกรรมที่น่าสนใจใน Italy ได้แก่ หนึ่ง กล้วยไม้ตัดดอก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยส่งออกกล้วยไม้ไป Italy เป็นอันดับสอง รองจากเนเธอร์แลนด์ มูลค่าราว สองร้อยเอ็ดจุดหก ล้านบาทโดยประมาณ ผู้ประกอบการอาจพิจารณาเข้าร่วมงานแสดงสินค้าใน Italy เช่น My Plant and Garden Il Fiore degli Dei Firenze Flower Show Orto Giardino Orchidee in Festa สอง เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้าน ไทยส่งออกเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านไปยัง Italy รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสามแปด ล้านบาท นักธุรกิจไทยสามารถติดต่อผ่านการเชื่อมโยงผ่านหลากหลายองค์กร เช่น เอฟ แอล เอ Federmobile เอ ไอ พี ไอ เอ ดี ไอ สาม ผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ ไทยนิยมส่งออกข้าวอินทรีย์ น้ำตาล พืชตระกูลถั่ว และผลิตภัณฑ์แปรรูปไปยัง Italy ความนิยมของอาหารออร์แกนิกมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากใน สิบสาม ล้านคน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็น ยี่สิบสาม ล้านคน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ประกอบการสามารถเข้าร่วมกิจกรรมงานแสดงสินค้าได้แก่ ซาน่า และ ไบโอไลฟ์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จะมีเพียงหน่วยงานควบคุมที่ได้รับการยอมรับในการรับรองตามข้อกำหนดของระเบียบข้อบังคับ สองศูนย์หนึ่งแปดทับแปดสี่แปด ในภาคผนวกของระเบียบข้อบังคับ สองศูนย์สองหนึ่งทับหนึ่งสามเจ็ดแปด เท่านั้น ที่สามารถรับรองผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าไปยังสหภาพยุโรปว่าเป็นผลิตภัณฑ์อินทรีย์ ผู้ประกอบการที่สนใจสามารถเข้าถึงข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ market intelligence dot s m e dot go dot t h.